สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านครับพบกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสายชั้นป .5 นะครับ ในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 26 ของภาคเรียนที่ 2 เรากำลังอยู่ในเรื่องของลักษณะทางกายภาพของภูมิภาคต่างๆเรา มีความรู้มาหลายภาคแล้ว ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออก ในชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาศึกษากันต่อในภาคลำดับต่อไปก็คือภาคตะวันตก ภาคตะวันตกก็คือภาคที่อยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทยของเรานะครับเป็นภาคที่มี รอยต่อนะครับมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศเมียนมา เป็นจังหวัดแคบๆก็คือเป็นจังหวัดเดี่ยวๆนะครับนะไล่ตั้งแต่นะ บนนะครับลงไปจนถึงล่างของภาคตะวันตกเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดที่เป็นตำแหน่งเดียวเลยนะครับต่อกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูจะไล่ให้ดูว่ามีภาคอะไรบ้าง ถ้าเราดูในแผนที่อันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่านะครับในตำแหน่งของภาคตะวันตกเนี่ยนะครับก็จะเป็นตำแหน่งที่ติดกับนะครับติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับไล่ตั้งแต่จังหวัดตากนะครับกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีไปถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับถ้าเราดูในแผนที่อันนี้เราจะเห็นว่ามันมีเส้นสีขาวเล็กๆตรงนี้นะครับนะก็คือเป็นเส้นแบ่งนะครับนะอาณาเขตของภาคตะวันตกนะครับซึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามบ้านเราเนี่ยอยู่ในภาคกลางตอนล่างนะครับติดนะครับติดกับประเทศไม่ใช่ประเทศเป็นนะเพื่อนบ้านในภูมิภาค ตะวันตกด้วยนั่นก็คือจังหวัดราชบุรีกับจังหวัดเพชรบุรี ซึ่ง ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยจะติดกับ ดอนหอยหลอดของบ้านเรานะ ก็คืออยู่คนละฝั่งนะอยู่คนละฝั่งทะเลนะ ถ้าเราล่องเรือไปเนี่ยนะครับจากดอนหอยหลอดเนี่ยนะครับ มุ่งหน้าลงใต้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเจอนะที่อ่าวบางตะบูนนะของจังหวัดเพชรบุรีนะที่อ่าวบ้านแหลมนะครับจังหวัดเพชรบุรีและถ้าเรานะไม่ไปทางนั้นเราไปทางคลองโคนนะแล้วเราก็ล่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะไปนะทะลุนะครับอยู่ที่ จังหวัดเพชรบุรี เราก็จะไปสถานที่ท่องเที่ยวนะเช่นหาดเจ้าสำราญเราก็จะไปต่อไปที่หาดปึกเตียนหาดชะอำหาดหัวหินหาดปานบุรี แล้วเราก็นะไปอ่าว300ยอดนะสวนสนนะครับเยอะแยะมากมายลงไปที่อ่าวนะครับของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่ก็เยอะแยะมากมายเลยก็คือสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลซึ่งเดี๋ยววันนี้ครูจะมีงานนะที่ครูเอ่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่รู้ใครฟังทันหรือไม่นะครับมีงานให้ นะครับแทบจะบอกนะบอกคำตอบเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้บอกคำถามเท่านั้นเองอ้าวเดี๋ยวเรามาดูที่จุดประสงค์กันก่อนนะครับจุดประสงค์ก็ยังเหมือนเดิมก็คือสืบค้นและอธิบายข้อมูลลักษณะทางกายภาพในภูมิภาคของตนด้วยแผนที่รูปถ่ายนะดังนั้นที่ครูเอ่ยมาเนี่ยมันอยู่ใกล้นะใกล้บ้านของเรานะบางทีเรานะจะเหมารวมว่าบ้านเราอยู่ในภาคตะวันตกนะมันก็ไม่ได้นะไม่ได้มีความนะผิดมากมายอะไรเพราะอะไรก็เพราะว่า เป็นจังหวัดที่นะเดี่ยวๆนะครับนะบางคนนี่อาจจะลืมไปด้วยซ้ำไปว่าประเทศไทยเรามีภาคตะวันตกด้วยเพราะว่าภาคตะวันตกกับภาคกลางมันก็อยู่ติดนะอยู่ติดกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่มันมีนะครับนะเราแบ่งกันว่าเรามีภาคตะวันตกด้วยนะครับ มาดูงานในสำหรับในชั่วโมงนี้นะครับนะแบบฝึกหัดภาคเรียนที่2ชั่วโมงที่26นักเรียนก็หยิบสมุดขึ้นมาแล้วก็ เขียนโจทย์ทีละข้อนะครับเช่นเดิม ข้อ1ถามว่าภาคตะวันตกของประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใดนักเรียนก็ตอบมาแล้วกัน ว่ามี ลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใด แล้วก็ขีดเส้นเมื่อตอบจบแล้ว ข้อ2ถามว่าจงบอกชื่อสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดในภาคตะวันตกที่นักเรียนรู้จักอย่างน้อย3แห่งมากกว่านั้นก็ได้นะครับอันนี้ใกล้บ้านเรานะครับเราไปเที่ยวกันนะบ่อยแล้วดังนั้นไม่ยากเลยนะ ถ้าถามคำถามนี้กับคนที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือเนี่ยอาจจะยากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เหมือนเดิม แผนภาพนี้เห็นมาในทุกๆชั่วโมงนะครับคงไม่ต้องพูดกันมากมายแล้วนะครับมาดูซิว่าในภาคตะวันตกเนี่ย มันอยู่ตรงไหน นะ ภาคตะวันตกก็คืออยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเป็นแนวทิวเขาซึ่งต่อเนื่องกับในภาคเหนือเนี่ย ไล่ต่อเนื่องมาแล้วก็มารับกับแนวทิวเขาตรงนี้อ่านออกไหมครับชื่อว่าแนวทิวเขาตะนาวศรี ถ้าเราเนี่ยมุ่งหน้าไปเนี่ยเราจะไปแยกวังมะนาวเราก็จะเห็นภูเขานะที่ชื่อว่าแนวทิวเขาตะนาวศรีนั่นแหละ เป็นแนวทิวเขาที่ขวางกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมา ดังนั้นลักษณะภูมิประเทศก็คือเป็นภูเขาสูงสลับกับที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดเล็กและก็มีที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลทางด้านตอนใต้ตรงนี้นะครับนี่ก็คือลักษณะของภาคตะวันตก มารู้จักกันนะครับนะใน แผนที่อันนี้ ก็จะมีสีสันมี นะครับข้อความ เดี๋ยวเรามาดูนะครับนะนี่แนวทิวเขาที่ชื่อว่าแนวทิวเขาตะนาวศรีนะต่อเนื่องกับแนวทิวเขาถนนธงชัยเนี่ยจึงทำให้เรามีการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำ นะ เช่นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับนะ เขื่อนวชิราลงกรณ์ นี่ก็คือเขื่อนนะเพราะอะไรเพราะว่ามีนะธรรมชาติมีภูเขาก็ไปสร้างเขื่อนนะครับเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้แล้วก็เป็นนะการปล่อยเพื่อนะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้านะเพื่อเป็นการนะ ทำเรื่องชลประทาน มันก็จะมีที่ราบลุ่มนะครับเกิดเป็นแม่น้ำแควใหญ่แควน้อยที่จังหวัดกาญจนบุรี ตรงนี้จังหวัดตากนะครับนะจังหวัดตากนี่ก็คือภาคเหนือ ไล่มาตากกาญจนบุรีราชบุรีนะครับลงมาเพชรบุรีแล้วก็ลงมาก็คือประจวบคีรีขันธ์นะครับก็จะมีเป็นที่ราบนะครับลุ่มแม่น้ำนะแล้วก็เป็นที่ราบชายฝั่งทะเลนะครับทางฝั่งทิศตะวันออกของภาคส่วนฝั่งทิศตะวันตกของภาคก็จะเป็นแนว ทิวเขานะสูงนะครับ ซึ่งเป็นพรมแดนขวางกั้นนะครับระหว่างประเทศเรากับประเทศเพื่อนบ้านนะนี่ก็แค่ดูแผนที่นะครับเอามาดูในสไลด์ของครูบอกว่าอย่างไรบอกว่าลักษณะภูมิประเทศเป็นทิวเขาสูงวางตัวในแนวเหนือใต้ นะก็นี่ไงภาคเหนือไล่มาภาคใต้นะครับอยู่ทางด้านตะวันตกนะถัดจากทิวเขาก็จะเป็นที่พื้นที่ราบและเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับดังนั้นเนี่ยถึงจะเป็นภาพแคบๆเนี่ยนะครับนะฝั่งนี้เขาเรียกว่าฝั่งตะวันตกฝั่งนี้เราเรียกว่าฝั่งตะวันออกของภาคนะครับ ลักษณะภูมิอากาศเนี่ยนะครับเป็นแบบร้อนชื้นสลับกับแล้งนะครับก็จะเหมือนกับทุกๆภาคนั่นแหละนะครับเป็นพื้นที่อับฝน แปลว่าอะไรพื้นที่อับฝนนะครับพื้นที่อับฝนเนี่ยก็คือว่าถ้าเราเห็นแนวทิวเขาเนี่ยแนวทิวเขาตะนาวศรีเนี่ยลมมรสุมเนี่ยนะครับมันจะนะครับพัดทะแยงมุมนะลมมรสุมเนี่ยมันจะพัดทะแยงมุมนะ นะครับมันจะทะแยงแบบนี้นะครับนะแล้วก็จะนี่นะครับนี่ มันก็จะพัดทะแยงมุมเมื่อลมมรสุมเนี่ยมันพัดพาความชื้นเนี่ยนะครับนะพุ่งเข้ามาเนี่ยมันเจออะไรมันเจอกับแนวทิวเขานะมันเจอแนวทิวเขาตรงนี้ทำให้บริเวณนี้นะครับฝนตก แต่บริเวณนี้นะครับมันไปไม่ถึงก็คือนะภูเขามันฝังอยู่ ครูยกตัวอย่างเหมือนกับว่าเราร้อนๆนะครับ นะเราต้องการพัดลม ปรากฏว่ามีนะมีพี่มอเนี่ยตัวใหญ่ๆมายืนฝางพัดลมอยู่เราอยู่ข้างหลังถามว่าเราเย็นไหมครับ เราก็ไม่เย็นไงเพราะเราอยู่ตรงไหนเราอยู่ หลังนะหลังภูเขามันทำให้บริเวณนี้เราเรียกว่าบริเวณอับฝนและบริเวณอับฝนเนี่ยนะครับก็อยู่ในแถบนี้ครับก็คือในจังหวัดเพชรบุรีนะครับแถบประจวบคีรีขันธ์ตรงนี้นะซึ่งเราทำไมถึงรู้นะครับก็เพราะว่าบริเวณนี้นะครับ มันอยู่ใกล้ทะเลก็จริงครับเราลองไปนะเราต้องไปแถวจังหวัดเพชรบุรีที่เราจะไปแถวปรานบุรีเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับมันเป็นดินนะดินปนทรายแห้งแล้งเลยแล้วเขาก็จะมักจะปลูกสับปะรดนะ เพราะสับปะรดเป็นพืชที่ชอบน้ำน้อยๆนะครับเพราะว่ามันนะบริเวณนี้มันค่อนข้างจะนะครับแห้งแล้งนะนี่ก็เอามานะเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวเราเรียนอีกทีในป .6 นะครับในบริเวณนี้ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับนะ ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำยกเว้นบริเวณที่ราบลุ่มน้ำเนี่ยมีความ อุดมสมบูรณ์มากมีปริมาณน้ำน้อยเนื่องจากเป็นพื้นที่อับฝนเหมือนที่ครูยกตัวอย่างมานะครับ เป็นภาคที่มีป่าไม้อย่างอุดมสมบูรณ์ถามว่าป่าไม้มันอยู่ที่ไหนครับก็มันก็อยู่แถวนะครับแถวภูเขานะแถบในภาคตะวันตกนะครับของภาคตะวันตกเนี่ยแหละเนี่ยก็จะมีแนวทิวเขาต่างๆพวกนี้ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ มาดูลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อแหล่งทรัพยากรบ้างเมื่อลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะครับอุ้ยกูเห็นช้างนะช้างเคยเห็นไหมครับนะถ้าเราล่องไปแถวชุมพรป่ากุยบุรีก็จะมีช้างป่านะก็จะมีข่าวนะครับที่ช้างป่ามาบุกรุกนะครับมาทำลายไร่นะครับ พืชของชาวบ้านมากินอ้อยบ้างมากินสับปะรดบ้างนะครับเพราะว่ามันยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับนะดังนั้นเนี่ย เราก็จะ สามารถพบเห็นเนี่ยนะครับนะช้างป่าโขงช้างป่าเนี่ยในแนวป่ารอยต่อเนี่ยนะครับแถวนะ แถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยแถวนะครับ ป่าละอูเคยไปไหมครับน้ำตกป่าละอูก็ยังมีช้างอยู่นะครับ ก็จะมีนะครับเช่น น้ำตกทีลอซูอยู่ที่จังหวัดตากนะครับเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากนะครับอยู่ในแนว ทิวเขาถนนธงชัยเนี่ยนะครับที่สลับซับซ้อนนะเป็นแหล่งต้นกำเนิดของแม่น้ำแควใหญ่นะครับสะพานแม่น้ำแคว นะก็สร้างนะครับเพื่อ ใช้เป็นเส้นทางนะครับขนนะกองทัพนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อจะบุกไปตีพม่านะครับแต่สะพานนั้นยังสร้างไม่สำเร็จก็ไปสิ้นสุดกันที่น้ำตกนะครับ แควน้อยนะครับนะครับก็เอามาเล่าให้ฟังนะ ตลาดน้ำราชบุรีนะครับก็เป็นต้นกำเนิดนะครับเพราะว่าในภาคตะวัน ตกเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแม่น้ำเช่นนะ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับก็เป็นนะที่ที่นะโด่งดังมากก่อนที่เดี๋ยวนี้ก็จะซบเซาไปนะครับ มีเขื่อนศรีนครินทร์อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีการทำนาเกลือที่จังหวัดเพชรบุรีนะต่อเนื่องกันกับจังหวัดของเรานะครับก็จะไปถ้าเราไปในเส้นนะครับ เส้นเลียบชายทะเลนะครับไล่ตั้งแต่คลองโคนไปเนี่ยนะเราก็จะไปเห็นนะครับการทำนาเกลือเขาก็ยังทำนะกันอยู่มีฉางเกลืออยู่นะครับมากมายก่อนที่จะไปที่บ้านแหลมเพชรบุรีเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นนะว่าวิถีชีวิตเนี่ยนะครับไม่อยู่ใกล้ทะเลเป็นที่ราบนะครับมีดินที่ค่อนข้างเค็มก็เอามาปรับพื้นที่ใช้ในการทำนาเกลือนะครับ แล้วก็จะมีสถานที่อ่าวมะนาวนะครับแล้วก็อ่าวเยอะแยะมากมายในนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ ตอบครูมาแล้วกันว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลเนี่ยนะครับอะไรบ้างบอกมา3แห่งนะครับ ลักษณะการตั้งถิ่นฐานนะครับของคนในภาคตะวันตกเนี่ยเมื่ออยู่ในนะบริเวณที่เป็นนะครับนะภูเขาเนี่ยก็จะมีพวกนะครับคนที่นะไปอยู่นะพวก มอญนะครับพวกกะเหรี่ยงพวกนี้ก็จะไปอยู่ตาม เก็บนะครับภูเขาการย้ายถิ่นฐานเนี่ยนะครับเมื่อคนอยู่ในภูเขาสูงเนี่ยนะครับหรืออยู่ที่ทุรกันดารเนี่ยเขาก็จะชอบที่จะย้ายลงมาก็คือมาทำงานกันอยู่ด้านล่างนะในที่ราบนะครับด้านล่างนะก็จะมีความนะ สะดวกในการที่จะอยู่นะครับทั้งแม่น้ำนะทั้ง ชายฝั่งทะเลก็มีงานนะครับ ที่เจริญกว่าการย้ายออกก็นะครับก็อย่างที่บอกการย้ายถิ่นออกจากพื้นที่ตอนบนนะก็คือแนวทิวเขาต่างๆเนี่ยนะครับลงมาอยู่ทางตอนล่างนะครับเพราะว่าดินบางที่มันทุรกันดารแห้งแล้งก็เกิดการย้ายถิ่นฐานกันขึ้นนะครับ สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติกับวิถีชีวิตนะครับภาคตะวันตกเนี่ยนะคนก็นะมีการสร้างบ้านเรือนนะครับแบบท้องถิ่นใช้วัสดุที่หาง่ายนะครับเมื่ออยู่ในภูเขาก็จะสร้างรูปแบบหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ทะเลก็จะสร้างรูปแบบหนึ่งนะครับ อาหารการกินก็จะหาได้จากการหาของป่าบ้างนะครับการจับสัตว์น้ำตามแหล่งน้ำต่างๆบ้างนะครับจากทะเลบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอาชีพของคนนะครับที่อยู่ในนะครับบริเวณภาคตะวันตกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ บริเวณไหนนะถ้าอยู่ตอนบนอยู่แนวทิวเขาเขาก็จะนะหาผักนะหาปลา จากแหล่งน้ำตื้นนะครับ จากหนองจากฝายถ้าอยู่ในเขื่อนก็จับปลาเขื่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนถ้าเกิดว่าอยู่ในบริเวณที่อยู่ใกล้กับทะเล นะครับก็จะไปจับสัตว์น้ำทะเลหรือเพาะเลี้ยงหอย หอยแครงหอยแมงภู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีประเพณีการแข่งเรือนะครับ เพราะว่ามันมีความผูกพันกับสายน้ำนะครับก็มีการสร้างการละเล่นขึ้นมานะครับ ทุกวันนี้ก็ยังพอที่จะหาชมได้ ดังนั้นในชั่วโมงนี้ก็บอกแล้วก็คล้ายๆกันนะครับยิ่ง เราเรียนหลายๆภาคเราก็จะเห็นความรู้นะครับที่มันถ่ายทอดมีความเหมือนกันบ้างนะครับคลิปก็จะไม่ค่อยยาวนะครับนักเรียนก็คงจะตอบได้นะครับว่าภาคตะวันตกมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบใดนะครับนักเรียนอาจจะคิดเองก็ได้นะครับไม่ต้องเขียนตามในหนังสือทั้งหมดก็ได้เราก็ลองวิเคราะห์ดูว่าถ้ามีภูเขามันจะเป็นแบบไหนถ้ามีทะเลมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ดังนั้นในชั่วโมงนี้ก็เดี๋ยวให้นักเรียนไปทำงานนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพนะครับแล้วเราพบกันในชั่วโมงต่อไป ชั่วโมงนี้ก็สวัสดีครับ